ผมวีรศักดิ์แสงทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควท่าน ถนนสุโขทัยถนนวัฒนธรรมตำบลปากแคว นะครับวันนี้วีราหิรัญนุชปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควและท่านรองทั้งสองนะครับร่วมกันแถลงข่าวถนนคนเดินถนนสุโขทัยถนนวัฒนธรรมตำบลปากแควองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจชีพแก่ประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอย อันเนื่องจากประชาชนได้ประสบปัญหา องค์การบริหารส่วนตำบลปากแควอย่างได้เล็งเห็นว่ากิจกรรมถนนคนเดินได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของตำบลปากแควจึงได้จัดให้มีไทยถนนวัฒนธรรมตำบลปากแควอีกด้วย โดยองค์การบริหารเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด และจะจัดการแสดงโดยเช่นการประกวดการแข่งขันทำว่าวเพื่อการอนุรักษ์งานฝีมือท้องแควหรือโรงเรียนที่สนใจ สับเปลี่ยนหมุนเวียนมาตลอด สามสิบสาม สัปดาห์ หกนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาโดยประมาณนะครับวันแรกจะจัด คุณหญิงธิติการเจ้าของผลงานเพลงจันทร์อสงไขยยอมจำนนฟ้าดินเทิงในวันเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ครับผม นะครับ ผู้สื่อข่าวมีอะไรที่ขายก็คือถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องชาวในตำบลปากแควเนี่ยปลูกกล้วยปลูกมะม่วง
ประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลปากแควแล้วก็ข้างเคียงด้วยเนื่องจาก